ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ ซึ่งเราเนี่ยได้มาเล่นเกมที่มีชื่อ Roblox กันอีกแล้ว ซึ่งครั้งนี้เนี่ยผมได้มาเล่นใน map ป้องกันจากพวก Skibidi Toilet นะ นี่เนี่ยก็แรกเลยก็ต้องยิงมัน เย็ดเย็ด Skibidi ดับดมตีบตีบซิงมาดินี่ฆ่าตาย โดนปัดคอ โอเคเล่นนี่แกพูดอะไรนะพลเอกกมล มันยากมากให้แน่ใจว่าต้องเก็บตาไว้ตลอดเวลา เฮ้ย อย่า เพื่อนเอง เองช่วยยิงมัน เอาเราโดนตอนไหน ก็จำได้ว่าโดนรอบเดียวใช่ไหมครับ ใครดูออกมั่งว่าผมโดนกี่รอบ ก็จิล่าในชูจูนะ โอ้คนนี้เสื้อแดงแป๊ดคนนี้ไม่ทำเหียกอะไรเลยอือฮะแล้วตอนนี้ก็ดูเพื่อนไปเยอะๆครับ เราจะช่วยหรือโอ้ไม่ได้อ้าวแมนโอเคเกิดมาแล้ว รอบนี้ผมเอาจริงเนี่ยแม่จ๋าแม่จ๋าโอเคเกือบตายนั่นเปิดมาก็ตายเลยเพื่อนตรูเดี๋ยวช่วยป้องกันเราไว้หน่อยนะอ่ะอ่ะอย่าอ่าเป็นเกมที่ทำให้ผมหัวร้อนมาก โอ้ตัวอะไรเนี่ย ครั้งต่อไปผมจะเอาจริงแบบโคตรเอาจริงละ เพื่อนรีวิฟเราหน่อย เนี่ยเราอยู่นี่เนี่ยไม่มีใครไป revive เลย เออ revive กันแล้วคราวนี้คือผมเอาจริงแล้วครับ นี่ครับคาราเมคาเมล่าแมนผม Support bro.
ว่าแต่เพื่อนที่ต้องรีวิฟอยู่ไหนเอ่ย ครั้งนี้เราจะรักษาตัวให้ดีขึ้น โดยการอยู่บนป้อม ตอนนี้คือยังไม่มีใครตายใช่ไหมเนี่ย ไม่ ว้าว เย้ พวกเราช่วยเพื่อนมาได้แล้ว ว้าว แรงมาก เราจะไปตึกนั้นแล้วกันไอ้เจ้า I am Spider-Man M I M M I run all time โอเค อ่ะ ขึ้น อ่ะ ตกตึก อ่ะ สไลด์ อ่ะ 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 จะเออหลบเท้าหน่อยหนุ่มน้อย กดส้วม อ่ะ ผมจะกดส้วม I don't know ทำไมถึงตายบ่อยได้ขนาดนี้ แต่เราก็ต้องรอรีวิฟนะ เอ้ยโกซิล่าสู้ๆเบคอนพยายามสู้อยู่ มีเพื่อนต้องการรีวิฟมากมาย และแกไม่ยอมรีวิฟพวกเรา ผมรอการรีวิฟ และนั่นคืออะไรนะ ยาเหรอ เออไม่นะ เมื่อกี้ผมเห็นศพก็ซิล่า อย่านะเว้ย จะ อย่าวิ่งหนี เพื่อน อ่ะ อืมอืม อย่า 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 เย่ขอบคุณนะ แต่นายรัดเราอะ ถ้าได้ยินเสียง เย่ถ้าได้ยินเสียง skibidi toilet เราก็ต้องรีบอันนี้เลยนะ ไป ตอนนี้คือ โอ้เจอแล้ว อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ ขออภัยด้วย นี่แน่ อ่ะ วิ่ง นี่ อ่ะ อย่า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  อ่ะ อย่าอย่า ตอนนี้ผมพยายามวิ่งหนี สุด ชีวิต ฮู้ขึ้นมาตึกสูงรอดแน่นอน กระจอก จะลงไปหาพอพื้นซี่ ไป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  รับไปลงครับ โอ้ย ตายเลย กล้อง เอส เอ็กซ์ อาร์ มาชิงชิงเขมีสนุกอะไรประมาณนี้ โอเค ขออีกรอบแล้วกัน I sense something giant coming in get ready โอเค G-Man จะมาแล้ว กระโปรงเด็กเล็กคืออะไรวะ มัน ไปเลยเพื่อน ไปข้างหลังมัน เย้ พวกเราชนะแล้ว Tremendous Neobo Tremendous คืออะไรวะ But there are more toilet อ่ะ ahead keep going ยังไง skibidi dum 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 yes yes เพื่อนใจเย็นเพื่อน อ่ะ อ่ะ ไหนนั่นนั่นไหนโอเค มาหลบตรงนี้ก่อน เสียงมาจากไหน เอโอ อ๋ออยู่นู่น เฮ้ยพี่พี่พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น อ่ะ สไลด์หนี วู้ โอเค เอ้ยน้ำมันสไปเดอร์ ผมเห็นไม่ผิดใช่ไหมว่าเมื่อกี้ผมเห็นสไปเดอร์แมน มาแล้ว โอเค เราอดเทเลย โอ้ไม่มีเพื่อนตายอยู่ฝั่งนู้นเราต้องรีบไปช่วย ยิงมัน ยิงมันเพื่อนๆ โอเคตายหมดแล้ว แล้วเราโดนลัดคิวตลอดเลยทุกคน ถึงเวลาแล้วล่ะที่เราต้อง เฮ้ย Speaker Man ตัวใหญ่ เพื่อนขอร้องอย่าลาดคิว อ้ายโอ้เราได้สิบห้าอ๋อเราเป็นผู้เสียสละ แต่เราต้องรอขึ้นถัดไป มันมีสองตัวนี่เองว่าอยู่ ดูเพื่อนไปนะครับทุกคน เดี๋ยวขอตัดภาพไปเลย โอเค ระหว่างที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนั้นนะ ผมก็ได้ตายแบบบังเอิญ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน ถ้าก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดแชร์หรือกด Subscribe ก็ได้นะครับ หรือชอบมากๆก็กดให้หมดเลยสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย